ยินดีด้วยนะคะ 24-30 กรกฎาคมนี้ดูเหมือนคุณจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้มาดูพลังงานกันค่ะสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณขอดูพลังงานหน่อยสิโอ้โห ต้องบอกเลยข่าวดีและเซอร์ไพรส์ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องของความรัก ดูเหมือนว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจใครที่โสดอยู่เตรียมตัวเลยสัปดาห์นี้อาจจะเจอคู่แบบฟลุกๆแบบไม่ทันตั้งตัวแบบไม่ทันตั้งใจแบบเซอร์ไพรส์ มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่เป็นคู่แบบยืนยาวคู่แบบยาวนานคู่แบบบุพเพสันนิวาสคู่แบบเป็นคู่บุญนะคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสเจอคู่ที่ดีและทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเนอะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสว่าจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเขาอาจจะชัดเจนแบบกระทันหันหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอคนใหม่ๆใครใหม่ๆที่จะมาทำให้สถานะความรักหรือดวงความรักของคุณชัดเจนมากขึ้นซึ่งคนคนนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสคบกันไปแบบยาวๆเลยนะจ๊ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้างอนกันอยู่สัปดาห์นี้คืนดีกันแน่นอนกลับมาคราวนี้ต้องบอกเลยความรักดีกว่าเดิมนะส่วนใครที่รักกันอยู่แล้วก็ต้องบอกเลยความรักสัปดาห์นี้จะมั่นคงยืนยาวยืนนานนะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานมีโอกาสที่จะพูดคุยกันเรื่องนี้นะถ้าใครแต่งงานแล้วก็ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่ชุ่มชื่นหัวใจนะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันจนทำให้ความรักมันมั่นคงหนักแน่นแล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะได้เติมความหวานให้กันหรืออาจจะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวกันนะส่งเสริมให้ความรักแน่นแฟ้นแล้วก็ยืนยาวด้วยอะไรอีกที่จะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณในสัปดาห์นี้ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิโอ้โห ต้องบอกเลยใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ไปนะใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีใครที่คิดจะเป็นศัตรูใครตั้งตัวเป็นศัตรูของคุณจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองตายไปจะไม่มีใครทำอันตรายคุณได้คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูเหนือปัญหาอุปสรรคทั้งปวงจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็เหมือนจะราบรื่นนะมันเหมือนกับว่าบุญกุศลที่คุณสร้างไว้จะทำให้คุณรู้หรือจับติดได้ว่าใครคิดดีคิดร้ายกับคุณนะและจะทำให้ เขาเหล่านั้นเนาะแพ้ภัยตัวเองไปแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะข่าวดีแล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรขอดูพลังงานหน่อยสิ ชีวิตจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆดูเหมือนว่าชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้านะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองไปมากกว่าเดิมเหมือนกับว่าจังหวะชีวิตของคุณเริ่มต้นแล้วสัปดาห์นี้จังหวะชีวิตของคุณจะมาแล้วจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จจะเริ่มต้นทำอะไรต้องบอกสัปดาห์นี้ทำแล้วเริ่มแล้วมีโอกาสสำเร็จสูง ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฮะยินดีด้วยนะ